สวัสดีตอนเช้าจาก campsite ทางยอร์กเชอร์เดลนะคะทุกคน เช้านี้แม่นุ้ยเก็บบรรยากาศช่วงหมอกลงสวยๆมาฝากทุกคนค่ะ แม่นุ้ยตื่นมาประมาณหกโมงครึ่งค่ะ ช่วงนั้นยังไม่มีใครตื่นนอนเลย ตื่นมาก็ไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ช่วงเช้าเช้าอากาศก็คือดีมาก แม่นุ้ยตื่นได้ไม่นานน้องไอวี่ก็ตื่นพอดีเลยค่ะ น้องไอวี่เป็นเด็กตื่นเช้าอยู่แล้วนะคะพี่ๆ ส่วนพี่ลูกกับ daddy ยังพากันนอนอยู่เลยค่ะ ระหว่างรอน้องไอวี่แปรงฟัน แม่นุ้ยก็ชงกาแฟดื่มก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาทำอาหารเช้าให้น้องไอวี่ต่อเลยค่ะ อาหารเช้าที่ campsite ของน้องไอวี่ก็จะเป็น scrambled egg on toast ก่อนอื่นเลยแม่นุ้ยก็จะตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาขนมปังลงไปย่าง พอย่างขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่นุ้ยก็จะมาทำ scrambled egg หรือว่าไข่คนต่อเลยค่ะ ไข่คนของแม่นุ้ยก็จะมีไข่ เกลือแล้วก็นมนำลงไปทอดในกระทะที่ใส่เนย ในกระทะที่ร้อนแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเนยก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งใส่เยอะกลิ่นก็ยิ่งหอม รอให้ไข่ได้ที่แม่นุ้ยก็จะใช้ตะหลิวหรือว่าทัพพีคนไข่นะคะ scrambled egg หรือว่าไข่คนของน้องไอวี่หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะพี่ๆ ปิดเทอมซัมเมอร์นี้เรามา camping เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ เด็กๆปิดเทอมยาว หก อาทิตย์เลยค่ะ โดยปกติแล้วถ้าปิดเทอมยาวแบบนี้แม่นุ้ยก็จะพาเด็กๆกลับเมืองไทยนะคะทุกคน แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่แม่นุ้ยต้องต่อวีซ่าถาวร daddy ต้องจ่ายค่าวีซ่าค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วกลับไทยแต่ละปีในช่วงปิดเทอมค่าเครื่องบินก็คือแพงมาก ปีนี้แม่นุ้ยก็เลยไม่ได้กลับเมืองไทยค่ะ รอลุ้นอีกทีปีหน้าเลย ตอนนี้พี่ลูกของเราตื่นนอนแล้วนะคะทุกคน ตื่นนอนมาใหม่ๆหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ส่วนอาหารเช้าของแม่นุ้ยวันนี้ที่ campsite ก็จะเป็น scrambled egg on toast เหมือนของน้องไอวี่เลยค่ะ แต่ว่าจานของแม่นุ้ยก็จะมีใส่ smoked salmon ด้วย นั่งกินอาหารเช้าที่ campsite พร้อมดูบรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศตอนเช้าที่นี่ก็คือดีมากๆเลยค่ะทุกคน มีเสียงนกร้อง มีเสียงแกะร้องด้วย นั่งกินอาหารเช้านั่งดื่มกาแฟไปชิลๆ มันได้ feel มันได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวแม่นุ้ยขอตัวไปกินอาหารเช้าก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่นุ้ยอิ่มแล้วก็จะมาทำอาหารเช้าไว้รอพี่ลูกแล้วก็ daddy ต่อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจไว้ให้กับครอบครัวเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ